ก็แม่บ้านนี่ไงคะ ถ้าเกิดอยู่ไปก็คงทำประโยชน์อะไรไม่ได้หรอกค่ะ
เท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยบาทจ้า
โทษทีอะแก
นี่เยปาม แกเนี่ยมาช้าตลอดเลยนะ ตั้งแต่สมัยเรียนแหละ นี่ก็เวลาทำงานฉันก็ต้องมานั่งรอแกอีกเนี่ย
โทษทีอะแกพอดีรถมันติดอะ
นี่ฉันถามแกจริงๆนะ แกไม่คิดอยากจะออกรถบ้างเลยเหรอ วันๆเห็นนั่งแต่วินมอไซค์แกไม่อายคนบ้างเหรอ
นี่มันก็สะดวกดีอะแกประหยัดแถมไม่สิ้นเปลืองด้วย
ดูสิ หัวยุ่งหมดแล้วเนี่ย เฮ้ย แต่งตัวให้มันเรียบร้อยหน่อยสิ เวลาไปเสนองานน่ะ ลูกค้าเห็นก็อดได้งานกันพอดี
ฉันว่าเขาดูกันที่ผลงานมากกว่านะ
ให้เอาอาหารหมามาวางไว้ตรงนี้เนี่ย
เป็นอะไรเหรอหนู
แค่เอาอาหารหมามาวางไว้ตรงนี้เนี่ย เห็นไหม เลอะฉันหมดเลย
ถาดนี้ของป้าเองค่ะ ป้าไม่คิดว่าหนูจะเดินมาเหยียบป้าขอโทษนะคะเดี๋ยวป้าปัดให้
ไม่ต้องมายุ่ง
แกฉันว่าป้าเขาคงจะไม่ตั้งใจหรอก
อ๋อ แกมันก็พวกเดียวกันนั่นแหละนะ ถึงได้อยู่ด้วยกันได้
นี่เชอรี่ เราเป็นเพื่อนกันนะแล้วอีกอย่างเราก็มาด้วยกันด้วย
ฉันลืมไปนะ ฉันขอโทษละกัน นี่ป้า แม่บ้านช่วยเอาน้ำไปให้ฉันที่โต๊ะด้วยนะ
ป้าคะหนูต้องขอโทษแทนเพื่อนหนูด้วยนะคะ ขอโทษจริงๆค่ะ
โอ้โห บริษัทใหญ่ซะเปล่า ปล่อยให้แม่บ้านเอาหมามาเลี้ยงไว้ได้ไงเนี่ย
แกมันอาจจะเป็นหมาของเจ้าของบริษัทก็ได้นะ
นี่ค่ะน้ำ ท่านประธานเรียกพบค่ะ
ท่านประธานคะมาแล้วค่ะ
เชิญนั่งค่ะ หาเส้นทางยากไหมคะ
อ๋อไม่ยากเลยค่ะ
อ๋อ เมื่อกี้เห็นคุณเชอรี่เดินแปลกๆเป็นอะไรไหมคะ
ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะคุณเบล ก็แม่บ้านแก่ๆนะสิคะ ให้อาหารหมาไม่เป็นที่ฉันก็เลยเผลอไปเหยียบนะคะ
เดี๋ยวนะ แม่บ้านที่ไหนคะ
ก็แม่บ้านนี่ไงคะ ถ้าเกิดอยู่ไปก็คงทำประโยชน์อะไรไม่ได้หรอกค่ะ
นะคะคุณเชอรี่ ถ้าจะให้ฉันไล่คนนี้ออก ฉันคงทำไม่ได้หรอกค่ะ เพราะแกไม่ใช่แม่บ้าน แกเป็นแม่ของฉันเอง
เจ้าของเงินที่ก่อตั้งบริษัทนี้ขึ้นมาค่ะ กาฟิลเนี่ยนะมันก็กินอยู่กับที่ของมัน แม่หนูคนนี้นั่นแหละไปเหยียบของมันเอง
เดี๋ยวเราออกไปคุยข้างนอกกันเถอะ
กาฟิล กาฟิล
หาอะไรกันนะลูก
เจ้ากาฟิลไงแม่ มันหายไปไหนก็ไม่รู้อ๋อแล้วป้าพรแม่บ้านไปไหนอะวันเนี้ย
วันนี้เขาลาก็พาลูกเขาไปฉีดวัคซีน
แล้วจะทำไงดีเนี่ย วันนี้มีนัดกับลูกค้าซะด้วย จะต้องเข้าออฟฟิศเนี่ย
โอ้ เดี๋ยวหนูกับเปียวเข้าไปทำหน้าที่รับลูกค้าแทนก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไปทำหน้าที่แทนป้าพรเอง
ขอบคุณนะคะแม่ งั้นหนูขอตัวก่อนนะคะ
คุณเบลคะ หนูต้องขอโทษด้วยนะคะ แล้วเลิกเซ็นสัญญาละคะคุณเบล
ส่วนเรื่องนี้คุณแม่ฉันเป็นคนตัดสินใจ ฉันตัดสินใจอะไรไม่ได้ค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ
ตกงานอีกแล้วเหรอเนี่ย ปาล์มฉันจะทำยังไงดีเนี่ย
จะทำยังไงได้ล่ะแก ก็ตกงานทั้งคู่แล้วสิ เป็นเพ่อปากแกจริงๆเลยนะเนี่ย
ใครจะไปรู้ละแก ท่านประธาน
เบลที่แม่จะเข้ามาบอกเนี่ยคือลืม เบลที่แม่จะเบลที่แม่จะเข้ามาบอก เบลที่แม่จะเข้ามาบอกเนี่ย แม่จะเข้ามาบอกแค่ว่า
<laughs>
ของป้าเองแหละป้าไม่คิดว่าหนูจะได้ แบบ
ไม่ต้องมายุ่ง
แกอีนาน
ไม่ต้องมายุ่ง
อีชาลี จบแล้วค่ะ บ๊ายบาย